ถึงแม้จะเลิกรากันไปนะคะ แต่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักๆมาฝากแฟนๆอยู่เสมอค่ะสำหรับหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรและสาวก้อยอรัชพรนะคะ อดีตคู่รักที่ถึงแม้จะเลิกรากันไปนานแล้วค่ะ แต่ความสัมพันธ์เนี่ยยังคงเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันเสมอ ยังคงห่วงใยแล้วก็ให้ความสนใจซึ่งกันและกันอยู่เสมอนะคะ ล่าสุดค่ะ ทั้งคู่นะคะก็มีโมเมนต์หยอกล้อกันในรายการ 6 ฉากครับจานค่ะที่ดูแล้วเนี่ยมันก็อบอุ่นใจสุดๆค่ะ เพราะว่าหนุ่มนิกกี้เนี่ยก็ไม่พลาดที่จะแซวเรื่องคู่จิ้นของสาวก้อยนะคะอะระหว่างที่กำลังดำเนินรายการอยู่ค่ะหนุ่มนิกกี้ก็ไม่พลาดที่จะยิงมุกตรงๆกับสาวก้อยค่ะ โดยในบทนะคะหนุ่มนิกกี้นะคะก็ได้ถามสาวก้อยว่าฉันได้ยินบอสบอกว่าจะให้ของขวัญเธอเหรอ สาวก้อยนะคะก็ตอบกลับไปว่าใช่ฉันจะได้ไปมาลดีฟเดือนนึง งานนี้นะคะทำเอาหนุ่มนิกกี้เนี่ยรีบถามต่อทันทีว่าไปกับใครอะ ก้อยก็เลยตอบอย่างมั่นใจว่ากับแม่ไง แต่ความฮามันอยู่ตรงนี้ค่ะที่นิกกี้เนี่ยไม่ปล่อยให้จบง่ายๆนะคะ รีบหยอดประโยคเด็ดทำเอาเราเนี่ยอดขำออกมาไม่ได้เลยว่า ไปมาลดีฟชัวร์นะเว้ยอย่าให้รู้นะว่าไปเดินป่านะเว้ย แหมประโยคนี้บอกเลยนะคะว่าชาวเน็ตเนี่ยได้กลิ่นการแซวแรงแฝงความแบบเอ๊ะยังไงนะคะบอกเลยว่าคำว่าเดินป่าเนี่ยเป็นคำใบ้เล็กๆหรือเปล่าว่าเฮ้ยหมายถึงใครซึ่งก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าหนุ่มนิกกี้เนี่ยแซวเนี่ยไม่ได้แซวเรื่องสถานที่หรอกเนาะแต่ว่าจะพูดถึงคนคนหนึ่งที่ไปเดิน ป่าร่วมกับสาวก้อยมากกว่าเพราะว่าตอนนี้นะคะเรียกได้ว่าโซเชียลเขาก็ชงแรงกันสุดตัวเลยสำหรับความน่ารักลงตัวของสาวก้อยอรัชพรและหนุ่มท็อปทศพลนะคะที่บอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยเก็บทุกโมเมนต์เลยแล้วก็ทุกการสัมภาษณ์ของทั้งคู่เนี่ยจะมีพูดถึงอีกฝ่ายอยู่เสมอๆแล้วไหนจะเพื่อนๆของทั้งคู่ที่เชียร์เต็มที่บอกเลยว่าทางนี้ก็รอลุ้นไปด้วยรอดูกันไปยาวๆเลยค่ะส่วนอดีตคู่รักคู่นี้นะคะต้องยอมรับเลยว่าหลังจากเลิกลาไปเนี่ยทั้งนิกกี้และก็สาวก้อยเนี่ยต่างแสดงให้เห็นถึงมิตรภาพที่สวยงามหลายครั้งนะคะที่เจอกันในรายการหรือโอกาสต่างๆเนี่ยทั้งคู่ก็มักจะมีโมเมนต์หยอกๆแซวๆเต็มไปด้วยรอยยิ้มอยู่เสมอนะคะจนแฟนคลับเนี่ยอดชมไม่ได้ว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยน่ารักมากๆเพราะไม่ใช่ทุกคู่นะคะที่จะสามารถกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ยิ่งเป็นในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยทุกสายตาเนี่ยจับจ้องจ้องมองอยู่ตลอดการรักษาพื้นที่ดีๆให้แก่กันนะคะถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจสุดๆโมเมนต์ในรายการครั้งนี้นะคะจึงกลายเป็นอีกหนึ่งคลิปค่ะที่ถูกแชร์กันอย่างต่อเนื่องแล้วก็รวดเร็วในโลกโซเชียลมากๆเลยนะคะหลายคนเนี่ยคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันว่าน่ารักมากก็เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีจริงๆนะคะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคู่เนาะที่เลิกรากันไปแล้วจะกลับมาเป็นเพื่อนจะกลับมาเป็นพี่น้องกันได้ค่ะสาวก้อยนะคะแล้วก็หนุ่มนิกกี้เนี่ยเป็นตัวอย่างดีๆให้เราได้เห็นว่ามิตรภาพดีๆถึงเลิกรากันไปแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ